คณะของเราเดินทางต่อมายังเมืองไซภูทอง เพื่อสำรวจและเก็บภาพปราสาทเฮือนหิน ปราสาทขอมโบราณอายุนับพันปี ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง ตรงข้ามกับอำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ ประเทศไทย ปราสาทแห่งนี้มีลักษณะทางสถาปัตยกรรม อิทธิพลขอมโบราณ ปราสาทเฮือนหิน ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง มีลำห้วยที่สามารถเดินทางจากแม่น้ำโขง ไปสู่คอนพะเพ็ง เดินทางบกไปสู่เมืองสตึงเตรง โดยอาจารย์สันสนธิบุญโยธยาน นักพิภพวิทยา นักดาราศาสตร์สันนิษฐานว่า ปราสาทเฮือนหินแห่งนี้ เป็นการสร้างบนเส้นทางทัพของพระเจ้าชัยวรมันที่สอง แห่งอาณาจักรพระนคร ทรงใช้เพื่อโจมตีอาณาจักรจามปา และเป็นเมืองท่าที่สำคัญในการส่งกำลังบำรุงกองทัพขอมในอดีต
สำหรับผมใช้คำว่าปราสาทขอม แต่คนทางโน้นเรียกว่าเฮือนหิน เห็นครั้งแรกนี่ตกใจเลย ผมนึกว่าเป็นบ้านเล็กๆเฮือนเนาะก็นึกว่าเป็นที่ไหนได้ปราสาทขอมใหญ่ๆนี่เองครับ และที่ประหลาดที่สุดไม่เคยเห็นที่ไหนเลย คือปราสาทหลังนี้เนี่ยหันหน้าทางทิศตะวันออกจริงนะครับ แต่ทิศตะวันตกเนี่ยมันมีช่อง ซึ่งมันติดกับน้ำโขง ทำให้มองเห็นว่าโอ้พระอาทิตย์เข้ามาก็เห็นพระอาทิตย์ตกก็เห็นเงาสะท้อนกลับมาอีก
ครับ เห็นครับ
มันมีนัยยะอย่างอื่นไหมที่แอบแฝงซ่อนเร้นหรือรายละเอียดยังไงพี่สันลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
อ่ะ ดูดูในเรื่องของการขยายอาณาจักรก่อนครับ
อืม
ในในคลิป ก่อนนั้นเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของพระธาตุอิงฮังหรือปราสาทอิงฮังอิทธิพลจามเนี่ยอยู่ได้พักใหญ่ๆแล้วก็ล่มสลายไปพอล่มสลายไปปุ๊บเนี่ยขอมมาแทนที่ขอมเนี่ยเขาเหมือนโรมันครับ ถ้ามีอำนาจไปถึงไหน ปราสาทต้องอยู่ตรงนั้น
อืม
การสร้างปราสาทเนี่ยถือว่าเป็นแลนด์มาร์คก็เหมือนถ้าโรมันไปครอบครองเอ่อทางตะวันออกของอาณาจักรเขาก็ต้องไปสร้างสนามกีฬาโรมันไปมีวิหาร
อืม
เทพเจ้าต่างๆใช่ไหมครับ
อืม
ขอมก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเขามาไล่จามหนีได้
อืม
อาจจะมีสองวิธีคือรื้อของจามหรือทำอะไรที่ที่ใหญ่กว่าจามอีกเพื่อเป็นแสดงว่าข้ามาใหญ่อยู่ตรงนี้
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
คราวนี้ ทำไมปราสาทขอมที่เรียกว่าเฮือนหินเนี่ยอยู่ไม่ห่างจากแม่น้ำเออมันมีการอธิบายอย่างนี้ครับว่า ตอนที่ขอมเข้ามาเนี่ย ป่าเนี่ยดงดิบ เออบ่าวคำเลาะต้องนึกถึงภาพว่าพันปีที่แล้วเนี่ยนะ ถ้าริมน้ำเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ราบซึ่งคนเข้าอาศัยอยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าลึกเข้าไปเนี่ยเป็นป่าดงดิบ
อื
ถ้าขอมก็จะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยนะอาจารย์ เรื่องอะไรเขาจะไปถางป่าให้มันหมดแรง ก็ต้องหาพื้นที่ที่ง่ายต่อการส่งกำลังบำรุง
อ๋อใช่ ใช่
เพราะว่าปราสาทขอมเนี่ยต้องมีนัยยะอย่างนี้ครับไม่ใช่สร้างแล้วทิ้ง
อืม
ปราสาทขอมเนี่ยสร้างเสร็จแล้วต้องมีชุมชนดูแล
อืมครับ
อันนี้ถูกไหมครับ
เข้าใจ
ขอมเนี่ย เขาจะไม่สร้างอะไรแล้วก็ทิ้งไปเลยเขาจะต้องมีชุมชนดูแลคราวนี้การที่มีชุมชนดูแลเนี่ยบ่าวคำเลาะต้องนึกถึงภาพว่าชุมชนก็คือคน
อืม
หาอยู่หากินยังไงครับ
อ่าใช่
ถ้าไม่มีแม่น้ำ
อ่า
บ่าวคำเลาะจะเอาอะไรกิน
อ้าว
อย่าลืมนะคนโบราณเขาไม่ได้มีเซเว่นนะเขาไม่มี เดลิเวอรี่
เออ
เขาไม่มีสั่งออนไลน์นะ
ครับผม
เขาต้องหาอยู่หากิน
เออ
การจับปูจับปลาเนี่ยง่ายที่สุดก็อยู่ในแม่น้ำ
ครับผม
หาของป่ากิน
อืม
ทำนงทำนาแถวนั้นปลูกพืชปลูกผักฉะนั้นการสร้างเฮือนหินเนี่ยก็จึงไม่หนีแม่น้ำจนไกลนัก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเป็นชุมชนที่อยู่ใกล้แม่น้ำ ซึ่งก็เหมือนจามครับจามก็ยังทำพระธาตุอิงหังไม่ห่างจากแม่น้ำโขง
อ๋อใช่ใช่
เพราะว่าคนยุคนั้นเนี่ยการไปถางป่า แล้วสร้างอะไรเนี่ยมันเป็นของยาก
อืม
แต่ถ้าอยู่ติดกับแม่น้ำเนี่ยจะสะดวกเรื่องการหาอยู่หากินฉะนั้นเฮือนหินจึงเป็นสัญลักษณ์ว่า ข้าพเจ้าได้มาครอบครองดินแดนแห่งนี้แล้ว
อืม
แล้วก็ข้าพเจ้าสามารถส่งกำลังบำรุงง่ายทางน้ำเนี่ยบ่าวคำเลาะส่งกำลังบำรุงง่ายครับ
ครับ ได้
ถ้าเกิดจามเนี่ยจะลุกมาเอาคืนเนี่ย
ครับ
ขอมก็สามารถใช้เรือรบเนี่ยวิ่งขึ้นมาสู้กันอีกได้ง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งการส่งกำลังบำรุงทางน้ำเนี่ยง่ายกว่าส่งกำลังบำรุงทางบก
อืม
เพราะการเดินทางทางบกสมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันครับ
อืม
สมัยนี้ทางบกเรามีไฮเวย์
ครับ
แต่สมัยโบราณเนี่ยเป็นป่าดงดิบ น้ำเนี่ยคือสิ่งที่สะดวกที่สุดครับนี่คือที่มาของเฮือนหินว่าทำไมเขาต้องสร้างอยู่ตรงนั้น
ครับผม
ครับ
แล้วทำไม การสร้างปราสาทหลังนี้เนี่ย มันใช้บูชาเกี่ยวกับ ของเทพเจ้าเหมือนกันกับไอ้ทุกๆที่หรือเปล่าหรือว่ามีอย่างอื่นแอบแฝงไว้
คือ จริงๆแล้วเนี่ยขอมเนี่ยเขานับถือฮินดูก็จริงนะแต่ฮินดูของเขาเนี่ย มีทั้งไสวนิกาย มีทั้งวิษณุนิกายขึ้นอยู่กับว่ายุคนั้นเนี่ย
อืม
พระวิษณุเป็นใหญ่หรือพระศิวะเป็นใหญ่แต่ทั้งหมดเนี่ยก็คือปราสาทขอม นะ
อืม
คราวนี้การที่สร้างในแถวนั้นเนี่ย วัตถุประสงค์อันแรกเลยครับก็คือแสดงแสดงอาณาเขตให้รู้ว่านี่คือข้าพเจ้ามาแล้ว พอแสดงอาณาเขตเสร็จวันสำคัญขอมนี่เขามีวันสำคัญ
ครับผม
วันสำคัญทางศาสนาของความเชื่อก็ต้องไปทำพิธีถ้าสมมุติว่าขอมเข้ามายึดปุ๊บเนี่ยแล้วไม่มีปราสาทเลยมีแต่ชุมชน
อืม
เออบ่าวคำเลาะเป็นเจ้าเนี่ยจะไปทำพิธีตรงไหนครับ
อ่ามันต้องมีมันต้องมีเตรียมไว้ให้
คือเจ้าเวลาจะทำพิธีเนี่ยต้องมี location ต้องมีสถานที่ไม่ใช่ไปยืนอยู่กลางแจ้ง อย่าลืมนะครับว่าการทำพิธีให้ขลังเนี่ยจะต้องมีอุโบสถมีสิ่งก่อสร้างไม่ใช่ว่าบ่าวคำเลาะเป็นเจ้าไปยืนทำพิธีอยู่กลางทุ่งนาไอ้อย่างนั้นไม่ได้ครับ
อืม ไม่ไม่เหมาะสม
งั้นสิ่งที่วัตถุประสงค์ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม
แล้วถ้าถามว่าแล้ว แล้วทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยเจ้าไปนอนตรงนั้นได้ไหมไม่ได้ครับ
อืม
ปราสาทขอมทุกแห่งเนี่ยไม่ใช่ที่อยู่อาศัยถึงแม้ว่าผมจะเป็นยอดนักรบจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ใช่ที่พักนะ ก็ไม่ได้
ผมกับพราหมณ์เนี่ยไปทำพิธี
อืม
ทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยผมต้องกลับไปนอนบ้านเพราะว่าปราสาทขอมเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าครับไม่ใช่มนุษย์
อืม อืม
งั้นจึงไม่ใช่ที่อยู่อาศัย แต่ว่า แล้วก็คำถามว่าแล้วประชาชนทั่วไปเนี่ยจะเข้าไปได้ไหม
อืม
ผมเชื่อว่าคงเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าการที่เขามีท่อสมสูตรไว้ข้างนอกเนี่ยก็หมายความถึงว่าถ้าระหว่างการทำพิธีประชาชนที่เป็นคนทั่วไปก็คงจะนั่งกันอยู่ข้างนอกแล้วก็รอ
อืมครับ
รอที่จะรับน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่จะไหลออกมาจากองค์ปราสาทครับ
อืม ครับผม